สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงกฎพื้นฐานของชีวิตนะครับ เป็นเหมือนคู่มือการใช้งานความเป็นจริงที่ครอบคลุมทุกอย่างเลยทั้งรอบตัวเราแล้วก็ในตัวเราเองด้วย เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ ว่าทำไมช่วงเวลาดีๆ มันผ่านไปเร็วจังทำไมความสุขถึงอยู่กับเราได้ไม่นาน หรือทำไมของที่เรารักคนที่เรารักถึงต้องมีวันเปลี่ยนแปลง หรือจากไปคำถามพวกนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนต้องเคยเจอแน่นอนครับ แต่รู้ไหมครับว่าคำถามเหล่านี้ไม่ใช่ปริศนาที่แก้ไม่ได้นะ จริงๆ แล้วมีหลักการเก่าแก่มาก เป็นเหมือนกฎของธรรมชาติเลย ที่ให้คำอธิบายที่ชัดเจนมากๆ แถมยังเป็นแนวทางให้เราเอาไปใช้ได้จริงด้วย และนี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ นั่นก็คือไตรลักษณ์ หรือกฎธรรมชาติ 3 ข้อ ที่เป็นเหมือนพิมพ์เขียวของทุกสรรพสิ่งเลยก็ว่าได้ เป็นสิ่งที่บอกว่าทุกอย่างในจักรวาลนี้มันทำงานยังไง ใช่แล้วครับ ไตรลักษณ์เนี่ยประกอบไปด้วยลักษณะสากล 3 อย่าง หรือจะเรียกว่าเป็นเครื่องหมายที่ประทับอยู่บนทุกๆ ประสบการณ์ ทุกสิ่งที่เราสัมผัสได้เลย โอเค มาดูกันทีละข้อเลยนะครับ สัจธรรม 3 ข้อนี้ก็คือ 1. อนิจจัง หรือความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา 2. ทุกขัง หรือสภาวะที่ทนอยู่แบบเดิมไม่ได้ มันคือความรู้สึกขัดแย้ง ไม่พอใจ ที่เกิดจากการที่เราไปยึดติดกับสิ่งที่ไม่เที่ยง และข้อสุดท้าย อนัตตา คือการที่มันไม่มีตัวตนที่แท้จริงแบบถาวร 3 ข้อนี้แหละครับ คือรากฐานที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ มาเริ่มกันที่ความจริงข้อแรกสุดเลยนะครับ อนิจจัง หรือกฎแห่งความไม่เที่ยง ซึ่งเป็นข้อที่สังเกตได้ง่ายที่สุด และก็เป็นพื้นฐานที่สุดของความเป็นจริงเลยครับ ง่ายที่สุดเลย ลองดูร่างกายของเรานี่แหละครับ ชัดเจนมากเรื่องอนิจจัง น้ำหนัก ความแข็งแรง หรือสุขภาพของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวันทุกขณะจิตเลย ไม่มีวินาทีไหนเลยนะครับที่ร่างกายของเราจะหยุดนิ่งหรือเหมือนเดิมเป๊ะ แล้วเรื่องของอารมณ์ล่ะ เป็นเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ ความสุข ความเศร้า ความโกรธ ทุกอย่างมันก็แค่เกิดขึ้นตั้งอยู่แป๊บหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆ จางหายไป ไม่มีอารมณ์ไหนเลยที่อยู่กับเราไปตลอดกาล มันเป็นแค่กระแสที่ไหลมาแล้วก็ไหลผ่านไป แม้กระทั่งเรื่องความสัมพันธ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อน ครอบครัวหรือคนรักก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา บางทีก็ดีขึ้น บางทีก็อาจจะแย่ลง หรือบางครั้งก็อาจจะจบลงไปเลย นี่แหละครับคือธรรมชาติของความสัมพันธ์ที่มันไม่เที่ยง และแน่นอนครับไม่ต้องพูดถึงพวกข้าวของต่างๆ ที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า โทรศัพท์มือถือ หรือรถยนต์ ทุกอย่างล้วนมีวันเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา มันสึกหรอ ผุพัง และก็พังไปในที่สุด หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยครับ การยอมรับความจริงข้อนี้ไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้ายนะ แต่เป็นการมองตามความเป็นจริงต่างหาก พอเราเข้าใจว่าทุกอย่างมันต้องเปลี่ยน เราก็จะรู้สึกเป็นอิสระมากขึ้น แล้วนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่จะพาเราไปสู่สัจธรรมข้อต่อไป มาถึงสัจธรรมข้อที่ 2 ครับ คือทุกขัง คำนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วไม่ได้หมายถึงแค่ความทุกข์แบบเจ็บปวดอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือความรู้สึกไม่น่าพอใจ ความขัดแย้ง หรือถ้าจะให้เห็นภาพก็คือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ปัญหามันเกิดจากตรงนี้แหละครับ คือมันมีความขัดแย้งกันอยู่ ฝั่งหนึ่งคือความเป็นจริง ที่บอกว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่อีกฝั่งหนึ่งคือความต้องการลึกๆของเราที่อยากจะให้ทุกอย่างมันมั่นคงถาวร อยากให้มันอยู่เหมือนเดิมตลอดไป ไอ้เจ้าทุกขังเนี่ยมันก็คือช่องว่างหรือความตึงเครียดที่เกิดขึ้นตรงกลางเนี่ยแหละครับ มันคือความเครียด แรงเสียดทาน ความไม่สมหวังที่เกิดขึ้นเมื่อเราพยายามจะฝืนกระแสของความเป็นจริง แรงเสียดทานที่ว่าเนี่ยนะครับ เราเจอได้ในชีวิตประจำวันตลอดเวลาเลย ลองนึกภาพความหงุดหงิดตอนที่รถติดมากๆ ทั้งที่เรากำลังรีบ หรือความผิดหวังเล็กๆ น้อยๆ ตอนที่ร้านอาหารเจ้าประจำทำรสชาติไม่เหมือนเดิม มันคือการที่เราคาดหวังให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบ ให้มันเป็นไปตามแผนของเราเป๊ะๆ หรือแม้แต่ความกังวลเรื่องริ้วรอย ความแก่ชรา ทั้งหมดนี้แหละครับ คือแรงเสียดทานที่เกิดจากการที่เราไปต่อต้านความจริงที่ว่า เราควบคุมทุกอย่างไม่ได้ เอาละครับ มาถึงข้อสุดท้ายที่ลึกซึ้งที่สุด แล้วมาดูกันว่ามันต่อยอดจาก 2 ข้อแรกยังไง อนัตตาคือความเข้าใจที่จะเปลี่ยนมุมมองของเราไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ทีนี้คำถามที่น่าคิดมากๆเลยก็คือ แล้วไอ้ตัวเราที่กำลังรับรู้เรื่องความไม่เที่ยง ความขัดแย้งทั้งหมดนี้ มันคือใครกันแน่ มันมีอยู่จริงแบบถาวรหรือเปล่า ความจริงก็คือไอ้คำว่าตัวตนที่เรายึดถือกันอยู่นี่นะครับ มันไม่ได้มีอยู่จริงแบบเป็นก้อนๆหรอก แต่มันเป็นแค่การรวมตัวกันชั่วคราวของส่วนประกอบต่างๆ เท่านั้นเอง คือร่างกายที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา กับกระแสของความคิดและความรู้สึกที่ไหลมาไหลไป มันเป็นแค่กระบวนการที่เกิดขึ้นต่อเนื่อง ไม่มีผู้ควบคุม หรือ CEO ที่เป็นตัวเป็นตนคอยสั่งการอยู่เบื้องหลังจริงๆหรอกครับ พอเราไปยึดว่ามันมีตัวฉันจริง ๆ จังๆ ขึ้นมา ทีนี้แหละครับ ปัญหาเกิด เราเลยต้องคอยปกป้องชื่อเสียงของฉัน โกรธเมื่อมีคนมาวิจารณ์ความคิดเห็นของฉัน หรือรู้สึกเป็นเจ้าของคนของฉัน ความยึดมั่นในตัวตนที่จริง ๆ แล้วมันไม่มีแก่นสารนี่แหละครับ ที่เป็นรากของความกลัว ความขัดแย้ง แล้วก็ความทุกข์ต่างๆ ทีนี้พอเราเข้าใจทั้ง 3 ข้อแล้วคำถามคือ แล้วเราจะใช้ชีวิตกับมันยังไงล่ะ จะเอาความเข้าใจนี้ไปปรับใช้เพื่อสร้างพลังและความสงบสุขในชีวิตประจำวันได้ยังไง การที่เรามองเห็นอะไรตามความเป็นจริงเนี่ยนะครับ มันให้อิสระกับเราอย่างไม่น่าเชื่อเลย ประโยชน์ที่จับต้องได้ก็คือ ความกังวล ความยึดติดต่างๆ มันจะลดน้อยลง เราจะยืดหยุ่น ปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้น มีปัญญาและความเมตตาต่อคนอื่นมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะรู้สึกสงบสมดุล และก็ซาบซึ้งกับคุณค่าของช่วงเวลาปัจจุบันได้มากขึ้นครับ ขอเน้นอีกทีนะครับว่า ความเข้าใจทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของการยอมรับความจริงอย่างมีปัญญา ไม่ใช่การยอมจำนนแบบหมดอาลัยตายอยาก มันคือการเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับความเป็นจริง แทนที่จะไปต่อต้านมัน
ก่อนจะจบกันไป อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้กลับไปคิดกันเล่นๆนะครับว่า มีอะไรสักอย่างไหมในชีวิตที่เราจะสามารถผ่อนคลายการยึดถือลงได้อีกนิด ถ้าเรามองเห็นมันตามสภาวะที่มันเป็นจริง ๆ